สวัสดีครับผม มาครับผม มาล่ารุดกุลิตกันต่อนะครับผม แพ็คนี้แม่งลึกจริงว่ะ ผมสุ่มไปแล้วนะ หนึ่งหมื่นสามพันทองอ่ะ ไม่ได้ครับผม ได้แต่อิบบามานะครับ ซึ่ง ซึ่งมันไม่ใช่เป้าหมายผมอะ ผมต้องการกุลิตนะฮะ ที่จริงอะกุลิตมาก็จบละ แต่ตอนนี้ผมมีอยู่ ห้าพัน ทองนะครับ แต่ก็มีโอกาสเกลือเหมือนกันนะฮะ เพราะเหลืออีกเป็นร้อยเลย เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับผม มาไปกันเลยครับผมโอเค ทีละเก้าร้อยทองเหมือนเดิมนะครับโอ้โห กาตูโซ่ อืม เอาอีกแล้ว ตัวที่อยากได้ไม่มา แต่ตัวเนี้ยผม ผมว่าถ้าได้มาผมได้ใช้งานอยู่แล้วฮะ เป็นตัวจริงตลอดนะครับ ไม่มีนัดไหนไม่ได้ลง ก็ทุ่มทุนหน่อยแล้วกันนะฮะอันนี้ผมเว้นไม่ได้สุ่มมานานมากนะฮะ หลายสัปดาห์เลย คิดว่ามันจะให้นะ คิดว่าจะมาแล้วก็สุ่มออกแบบ เออ ไม่ยากมากอะไรอย่างงี้ ผิดคาดครับผม มันเอาหนักเลยคราวนี้ไอโคเดี๋ยวเรามาสุ่มข้างนอกนะฮะ บ้างนะครับ สุ่มแพ็ค โอ้โห แม่ง สองร้อยห้าสิบตัว อย่างท้อ เหลืออีกสองครั้งสุดท้ายครับ เหลือตั้งอีก แปดสิบ ตัว แปดสิบ ตัวในแพ็คอะ โอ้โห จะเอากันหมดตัวจริงๆว่ะ สุดเกิน เหลืออีก อีก อีก หกสิบเก้า ตัว เจ็ดสิบ ตัวในแพ็ค ครั้งสุดท้ายแล้วครับผมทุกคน ออกยากจังวะ เหมือนแบบ เหมือนรู้อะว่าเราอยากได้ตัวไหนอะ เป็นอย่างนี้ทุกทีเลย อืม ไปครับ มาถึงขั้นนี้แล้วอะ โอ้โห ยังไม่ได้อีกอะ โอ้โห ยังไม่มาอีกอะ เกลือล้วนๆ โอเคครับผมทุกคน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม เดี๋ยวหาทองมาเพิ่มก่อนนะครับ โคตรเกลือเลย